ธรรมทั้งหลายแปด มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นในมรรคแปดนะ มีสัมมาสมาธิเป็นประโยสาร ได้นามบัญญัติชื่อว่ามัคคัง องค์แห่งพระอริยมรรค ด้วยสภาวะเป็นเหตุ ออกจากวัฏทุกข์ ข้อความพิสดารมีในสัจจนิเทศ ในหนหลังแล้ว อริยสัจท่านท่านท่านแสดงแสดงไว้แล้วนะ เรื่องอริยสัจ อันนี้ก็เรื่องธรรมที่จะให้แจ้งอริยสัจตอนนี้ และโพธและพระโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดซึ่งพรรณนามานี้เมื่อพระโยคาพจรเจ้ายังจำเริญโลกีวิปัสสนาอยู่ในบูรพาคนั้น ก็ได้ในขณะจิตต่างกันคือไม่พร้อมกันใช่ไหม บางบางขณะก็ได้ บางขณะก็ไม่ได้ ถ้าหากว่าจิตในอารมณ์นี้ ได้แต่ว่าพอเปลี่ยนจิตไปเป็นอารมณ์อื่นแล้วก็ไม่ได้อย่างนี้เพราะงั้นก็ยังไม่ยังไม่บรรลุ มรรคผล ยังไม่แจ้งอริยสัจสี่ต่อเมื่อใดเกิด ได้ พร้อมกันเมื่อไหร่เพราะโพธิปักขิยธรรมนี่ พร้อมกันเมื่อไหร่แล้วก็มรรคจิต จึงเกิดโพธิปักขิยธรรมนี่ สมบูรณ์หมด ทั้งสามสิบเจ็ดประการด้วย ด้วยมรรค พอถึงมรรคแล้วก็แปลว่า โพธิปักขิยธรรมสมบูรณ์หมดแล้วทั้งสามสิบเจ็ดประการนะ ในขณะจิตต่างกัน คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็เฉพาะได้เมื่อพระโยคาพจรพิจารณา ซึ่งกายด้วยอาการ สิบสี่ มีอนาปานสติเป็นต้น เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานก็เฉพาะได้เมื่อพระโยคาพจรเจ้าพิจารณาซึ่งเวทนาด้วยอาการเก้ามีสุขเวทนาเป็นต้น นี่ท่านอธิบายไว้แล้วนะคะวิธีพิจารณาเวทนาพิจารณาอย่างไร ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้น ก็เฉพาะได้เมื่อพิจารณาซึ่งธรรมทั้งหลายห้า มีนิวรณ์เป็นอาทิเห็นไหม พระสติปัฏฐานสี่ประการพระโยคาพจรเจ้าได้ในขณะจิตต่างๆกันด้วยประการดังนี้ พระสัมมาประธานสี่ ก็ได้ในจิตต่างๆ พระสัมมาประธานเป็นปฐมนั้น เฉพาะ ได้ในการเมื่อพระโยคาพจรเห็นอกุศลธรรมอันใด มิได้ มิได้เกิดมิมิได้เคยบังเกิดแก่ตน ในอะไรอัตถะ ในอัตภาพนี้และบังเกิด มีแก่บุคคลผู้อื่น ก็มนสิการในใจว่า จะ ปฏิบัติ เพื่อจะมิให้บังเกิดอกุศลธรรมดังนั้นแล้วก็พยายามเพื่อจะมิให้อกุศลธรรมบังเกิด ได้ นี่ นี่พูดถึงสมประทาน อันนี้ก็แล้วสมประทานเคารพสามก็อธิบายมาแล้วนะคะคือว่า อกุศลที่เคยเกิดแล้วไม่ให้เกิดหนึ่ง แล้วก็อกุศลที่กำลังเกิดอยู่ทำให้หมดไป สี่นะสองนะแล้วก็ อกุศลนะนี่อกุศลนะอกุศลมีสองนะคือว่าอกุศลที่เคยบังเกิดแล้วไม่ให้เกิดหนึ่ง แล้วก็อกุศลที่กำลังเกิดอยู่ ไม่ให้เกิดขึ้น สองแล้วก็ กุศลที่ยังไม่เกิด เพียรให้เกิดขึ้นที่เกิดแล้วก็เพียรรักษาไว้ไม่ให้หมดไปให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นก็เป็นสี่ด้วยกันสัมมาประธานมีสี่ด้วยกันนะ แต่ว่านี่เป็นวิธีที่พูดเรียนปริยัติ เราจะพูด พร้อมกันไม่ได้ เราต้องพูดทีละทีละที แล้วก็กิจ ท่านก็พูดกิจก็ต้องพูดกิจทีละอย่างละอย่างแต่วิธีทำงานแล้วไม่ใช่อย่างนั้น ทีเดียว ขณะเดียวกันในขณะจิตดวงหนึ่ง โพธาสมประทานทั้งสี่ต้องเข้า เข้าพร้อมกันเลย เพราะอะไร เช่นอย่างว่า ในระหว่างที่เรา เรากระทำปฏิบัติสติปัฏฐานอยู่ใช่ไหม แล้วเวลานั้นอกุศลอะไรที่เคยเกิดแล้วไม่ให้เกิดมีอกุศลอะไร ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์หรือ ก็ใครเราคนปฏิบัติอยู่แล้วมันจะไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ได้ยังไงใช่ไหมเออจะไปละอกุศลที่เคยเกิดที่เคยทำมาแล้วแล้วไม่ให้เกิดเนี่ยมันจะได้ยังไงมันไม่ได้ใช่ไหม มันไม่มีเหตุผลที่จะเป็นไปได้อย่างนั้น อกุศลในที่นี้คือนิวรณ์ นิวรณ์ใช่ไหม ทีนี้ไอ้นิวรณ์เคยฟุ้งซ่านเคยอะไรแต่อะไร แล้วแต่ในนิวรณ์ห้าน่ะอันไหนก็ได้อันใดอันหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วน่ะคือเคยเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าเราทำความเพียรเนี่ยกิจของความเพียรเนี่ย จะไม่ให้นิวรณ์นั้นเกิดขึ้นใช่ไหม ที่เคยเกิดแล้วนั่นแหละแต่จะไม่ให้เกิดความเพียรนี้เพื่อจะไม่ให้นิวรณ์นั้นเกิดอยู่ นี่มันก็เป็นจิตอันหนึ่งที่ว่าอกุศลที่เคยเกิดแล้วไม่ให้เกิด ขึ้น เพียรไม่ให้ระวังไม่ให้เกิดขึ้น นี่อกุศลในที่นี้ไม่ใช่ศีลไม่ใช่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์นะ อกุศลในที่นี้คือนิวรณ์นะ นิวรณ์ทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่าสัมมาประธานเนี่ยสัมมาวายาโมเนี่ย เป็นองค์ของสมาธิไม่ใช่ศีล เพราะงั้นจะต้องทำความเพียรฆ่ากิเลส อกุศล ที่เป็นข้าศึกแก่สมาธิ เพราะฉะนั้นนิวรณ์ที่เคยเกิดแล้วในเมื่อเราสติเรายังไม่ดีใช่ไหมมันก็เกิดอยู่เรื่อยๆแต่ขั้นพอเรามาเข้า มาเจริญสติปัฏฐานนี่มาทำวิปัสสนา เราก็พยายามทำจิตอย่าให้ไอ้ นิวรณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่จิตเราตั้งอยู่ปัจจุบัน ในระหว่างที่จิตเรากำหนดปัจจุบันอารมณ์ลงไปครั้งหนึ่งนะนามหรือรูปก็ตามนะในอารมณ์ปัจจุบันครั้งหนึ่งเนี่ย นิวรณ์ที่เคยเกิดและจะเกิดไม่ได้ในขณะนั้น จะเกิดขึ้นไม่ได้ และนิวรณ์ที่ฟุ้งซ่านกำลังฟุ้งซ่านอยู่หรือนิวรณ์กำลังนิวรณ์อะไรก็ตามที่กำลังเกิดอยู่พอจิตเราตั้งอารมณ์ปัจจุบันนะปั๊บ ที่กำลังเกิดอยู่นี่ประหารทำให้หมดไป นี่ก็เป็นจิตของสัมมาประธานอันหนึ่ง และทีนี้เมื่อนิวรณ์ไม่เกิดแล้วใช่ไหม ความเพียรนั้นก็เป็นเหตุที่จะให้กุศล คือศีลหรือสมาธิหรือปัญญาสมาธิหรือปัญญา ที่ยังไม่เกิดนั่นน่ะก็จะเกิดขึ้น ในขณะนั้นล่ะในขณะนั้นในขณะเดียวกันน่ะ ก็จะเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นปัจจัยให้เจริญขึ้นไม่ทำให้หมดไป เพราะงั้นในสัมมาประธานทั้งสี่นี้ถ้าเวลาปฏิบัติต้องปฏิบัติ จิตครั้งหนึ่งต้องเข้าถึงสี่ เข้าที่ไหนเข้าในเวลาไหนก็เข้าในเวลาที่จิตตั้งอยู่ในอารมณ์ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นอารมณ์ปัจจุบันนี่สำคัญที่สุดมีสติสัมปชัญญะครั้งหนึ่งสติสัมปชัญญะนี่ต้องมีในอารมณ์ปัจจุบันนะ ในอดีตไม่มีนะ ในอนาคตไม่มีนะ ไม่มี สติสัมปชัญญะ จะต้องมีในอารมณ์ปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ใช้ความรู้สึกหรือใช้การคิดเอา อย่างกำหนดรูปนั่งเนี่ย นะ รูปนั่งนี่เป็นอารมณ์ปัจจุบันอยู่แล้วเราใช้ความรู้สึก เราก็ได้อารมณ์ปัจจุบันเพราะว่าถ้าไม่มีรูปนั่งแล้วความรู้สึกในรูปนั่งจะไม่เกิดขึ้นเลยจะเกิดขึ้นไม่ได้ อย่างนี้แต่ว่าถ้าไม่มีรูปนั่งแล้ว คิดถึงรูปนั่งได้ ใช่ไหม นึกรูปนั่งรูปนั่งรูปนั่งนึกไปอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องดูรูปนั่งนึกไปงั้นแหละได้ได้เหมือนกันแต่ไม่ใช่อารมณ์ปัจจุบันนะ เพราะงั้นอันนี้สำคัญมากทีเดียว ถ้าจิตเราตั้งอยู่ในอารมณ์ปัจจุบันแล้วไม่ต้องที่จริงไม่มีอะไรมากมายเลย มันไม่มีอะไรมากมายเลยนะ สำหรับใครที่สำหรับเราที่มีสติปัญญาน้อยเนี่ย คือว่าพยายามให้จิตนั้นตั้งอยู่ในอารมณ์ปัจจุบัน แล้วเรารู้ ว่าลักษณะที่จิตตั้งอยู่ในอารมณ์ปัจจุบันนั้นน่ะมันมีลักษณะยังไง หรือจิตที่ไม่ตั้งอยู่ในหลุดไปจากอารมณ์ปัจจุบันมันมีลักษณะยังไงเราต้องรู้ถ้าเราไม่รู้แล้วจิตก็หลุดไปหลุดไป ปัจจุบันก็ไม่ได้ เราก็ไม่รู้หรือถ้ารู้แล้วจะกลับมาตั้งในอารมณ์ปัจจุบันใหม่ก็ตั้งไม่ได้ ลักษณะของอารมณ์ปัจจุบันเราก็ไม่ได้สังเกตไว้ว่าเวลาจิตที่เราตั้งในอารมณ์ปัจจุบันนั้นมันมีลักษณะอย่างไรเราขาดความสังเกตไว้ ก็เลยกลับมาบางทีก็กลับมาก็ไม่ใช่อารมณ์ปัจจุบัน อย่างนี้ เนี่ยมันมันมันยากอยู่นิดเดียวเท่านี้เองนะคะแต่เราต้องใช้ความสังเกต แล้วก็โยนิโสต้องทำความรู้สึก ต้องเข้าใจให้ถูกต้อง นี่ นี่อันนี้ก็สมัปปทานเคารพสี่นั้น ได้เมื่อพระโยคาพจรพยายามยังฌาน และวิปัสสนา อันบังเกิดแล้ว อันนี้ก็พูดนี้นี่พูดถึงว่า พระภิกษุ ที่ทำฌานนะ พยายามทำฌาน หรือทำสมาธิ เพื่อจะ ให้บรรลุมรรคผลนิพพาน อันนี้ ทำฌานให้สำเร็จแล้วทำฌานสำเร็จแล้วไม่ได้มรรคผลก็ตั้งเยอะไป เมื่อก่อนพระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้น่ะพวกนั้นเขาทำฌานได้มีอภิญญาด้วยเหาะเหินเดินอากาศได้ เขาก็ยังมีอยู่ในโลกฤาษีชีพราหมณ์ต่างๆทำฌานได้อย่างนั้นเยอะสมัยนั้น เป็นสมัยที่ กาละสมบัติ การของกุศลเจริญจะเอากุศลอย่างไหนก็ได้ได้ทุกชนิดเลยสามารถจะได้ กุศลอาจจะเกิดได้แต่เวลานี้ไม่ได้ กาลวิบัติ มีแต่อกุศลนั่นเกิดมากที่สุดเลย เรื่องอะไรเห็นอะไรก็เป็นอกุศล เนี่ยได้ยินอะไรก็อกุศล ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรที่รู้เวลานี้เป็นอกุศลมากที่สุดเลยเห็นไหมอกุศลนั้นมันเกิดมากไอ้กุศลนี่มันโอ้โหนานๆเกิดสักทีนานๆเลยจะไปได้ปัจจัยไอ้ที่เป็นกุศลสักทีกุศลก็ไม่พ้นจากโลภะเมื่อได้ปัจจัยเป็นกุศลอารมณ์นั้นก็เป็นอาทิอาศัยของโลภะอีก นี่ เพราะงั้น สมัยนี้ ก็ยากมากนะไม่เด็กไม่ถ้าไม่ความเพียรจริงๆไม่มีศรัทธาจริงๆไม่มีฉันทะจริงๆแล้ว ไม่ได้ ทำไม่ได้กุศลที่ที่ไอ้ที่อย่างประณีตอย่างประณีตเวลานี้มันเกิดไม่ได้แล้ว มันเกิดไม่ได้กาละเช่นอย่างเนี้ยเราจะได้พบพระพุทธเจ้าเนี่ยหรือเราจะถวายทานแก่พระพุทธเจ้าเนี่ย หมดโอกาส กุศลชนิดนี้เกิดไม่ได้แล้วการนี้วิบัติ วิบัติจากกุศลอย่างนั้นแล้ว หรือพระอรหันต์ก็เอาเถอะ เรายังได้ทำบุญทำทานแก่พระอริอรหันต์หรือพระอริยะบุคคลใช่ไหม โอ้ พอกุศลแค่นี้ก็ยากแล้ว นี่ ถึงแม้พระอรหันต์จะมีอยู่พระอริยะบุคคลจะมีอยู่แต่เราก็ไม่รู้จัก เราก็ไม่รู้ใช่ไหม เราก็ ทำไปอย่างนี้ เพราะงั้น ทานที่มีกุศลมากก็ต้องสำคัญบุคคลที่รับนั่นด้วย แต่กุศลน่ะคงได้แต่มากหรือน้อยเท่านั้นเอง แต่นี่ไอ้กุศลที่ยากๆไอ้ที่ประณีตที่ประเสริฐนี่เราก็ทำยากแล้ว เพราะงั้นเวลานี้ถ้าจะได้อยู่อย่างเดียวถ้าเราจะอาศัยคนอื่นปริคาหกเป็นผู้รับเราถึงจะได้กุศลมากเลยว่า เราหาโอกาสสร้างกุศลอย่างนี้ยากได้อย่างเดียวตัวเราเท่านั้นเอง เราจะทำกุศลในกุศลในจิตของเราให้เกิดขึ้น ได้ด้วยอะไร เนี่ย การที่เราเจริญสติปัฏฐานเนี่ย นี่ไม่ต้องละเราไม่ต้องอาศัยคนอื่นเลยใช่ไหมนะตัวเราเองอ่ะเนี่ยเราทำกุศลให้เกิดขึ้นได้เวลานี้ แต่ก็น้อย นะ น้อยนะคนที่จะไปปฏิบัติคนที่จะไปมีโอกาสไปสร้างกุศลอย่างนี้ได้ไอ้อกุศลมันก็แหม มันมีกำลังมากเหมือนกันมันไม่ค่อยจะให้โอกาส แก่กุศลนี่ทั้งไอ้ตัวอยากอยากอยากอยู่ก็ตามแต่อกุศลมันก็ยังไม่ให้โอกาสมันก็ยัง อ้อนวอนคิดไปโน่นคิดไปนี่คิดไปนั่นอ้าวเราก็ยังไม่สามารถจะเอาชนะมันได้ใช่ไหมอ่ะ จะตามใจมันไปก่อนนี่อย่างนี้มันไม่ใช่ง่ายนอกจากว่าอ่ะ ไม่ไม่คิดจะไปจริงๆจังๆสามวันเจ็ดวัน มันก็พอจะอนุญาต ได้ เราก็ไปได้ใช่ไหม บอกขอลาเจ็ดวันเราบอกไม่ได้ ได้มากเกินไปเพียงสามวันพอจะได้อย่างนี้เราก็ไปได้แค่สามวัน นี่เพราะงั้นมันยากนะคะเวลานี้ยากมาก นี่แล้วก็ สัมมาประธานทั้งสี่
ฉะนั้นการที่จะทำให้สัมมาประธานสี่เกิดนี้ต้องมีอารมณ์ในสติปัฏฐานสี่
เก้าสติปัฏฐานสี่แล้วก็ต้องเป็นปัจจุบันด้วย ที่จริงมันไม่ยากอะไร หนึ่งก็ ต้องมีรูปหรือนามเป็นอารมณ์อยู่ สองก็ อารมณ์นั้น ต้องเป็นอารมณ์ปัจจุบันนะ สามก็มีสติสัมปชัญญะ สี่ก็ มีความสังเกต ความเพียรความสังเกตเนี่ยของเราแต่ความเพียรน่ะเราก็บางทีก็อาจจะมีได้บางคนก็อาจจะมีได้นะความเพียรแต่ว่าความสังเกตนี่ ไม่มี ถึงแม้ความเพียรนั้นก็อาจจะทำไม่ถูกเพราะเราขาดความสังเกตแล้วก็โยนิโสมนสิการเนี่ยเนี่ยโยนิโสนี่ต้องมีก่อนเนี่ยเช่นเช่นเราเรา เราฟังอยู่เนี่ย เนี่ยเป็นปัจจัยแก่โยนิโสใช่ไหม เป็นปัจจัยแก่โยนิโสเวลาไปทำงานเราจะได้ทำถูกอ้อต้องทำความรู้สึกอย่างนั้นเวลานั้นต้องทำความรู้สึกอย่างนั้นเราจะได้ทำได้ถูก สัมมาสัมมาประธานเป็นเคารพสี่นั้นอันนี้ก็มีแล้วนะคะว่าแล้วสัมมาประธานทั้งสี่ในจิตตุบาทต่างกันในโลกียะวิปัสสนาดังนี้คือว่าสติปัฏฐานต่างๆกัน ฝ่ายอิทธิบาททั้งสี่นั้นก็ได้ในจิตต่างๆเมื่อกระทำฉันทะ ให้เป็นอธิบดีแล้วยังกุศลธรรมให้บังเกิดในจิตตุบาทอันใดจึงได้ฉันทิฏฐิบาทในจิตตุบาทนั้น เมื่อกระทำวิริยะ จิต ปัญญาเป็นอธิบดี แล้วยังกุศลธรรมให้บังเกิดในจิตตุบาทใดๆจึงได้วิริยะจิตวิมังสะ อิทธิบาทในจิตตุบาทนั้นๆ แสดงว่าจิตอิทธิบาทนี่มีสี่ใช่ไหมเราเข้าใจกันแล้วนะ ฉันทะวิริยะ แล้วก็ จิต แล้วก็วิมังสะ คือฉันทะก็คือความพอใจ วิริยะก็คือความเพียร นี่ ธรรมที่จะเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานนะ วิริยะก็คือความเพียร จิต ติบาทก็คือความสนใจ ในมรรคผลนิพพาน หรือในฌานสมาบัติ แล้ว ปัญญา ปัญญาก็คือ ปัญญาที่ที่จะ ทำความเพียรปัญญาที่จะรู้ว่า ทำให้ถูกต้อง นะ และปัญญาก็เห็นคุณเห็นโทษเห็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นในปัญญานั้นจึงเป็นอิทธิบาท อิทธิบาทนี่หมายถึงว่าเป็นบาทที่จะทำที่เป็นบาทที่จะให้สำเร็จมรรคผลนิพพานหรือฌานสมาบัติ จึงได้ฉันทิฏฐิบาทในจิตตุบาทนั้นแต่แต่ว่าจิตอิทธิบาททั้งสี่นี้ไม่พร้อมกันนะฮะ แปลว่า เหมือนอย่างกับ อธิบดีหรือรัฐมนตรี มีสี่คน เพราะฉะนั้นหน้าที่ ของรัฐมนตรีนั้น ก็ งานไหนรัฐมนตรีไหนจะทำงานนั้น ก็รัฐมนตรีอื่นๆก็ไม่ใช่หน้าที่ไม่ไม่สำคัญไม่เป็นผู้นำ เป็นแต่เป็นผู้อุปการะ เป็นผู้อุปการะช่วยเหลืออยู่ เพราะนั้นเป็นเป็นอิทธิบาทนี่เป็นได้ทีละอันนะฮะเป็นได้ทีละอย่างทีละอย่างเท่านั้น ในจิตครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง เมื่อความพอใจเป็นใหญ่แล้ว ความเพียร จิตก็สนใจปักใฝ่ ปัญญาก็จะรู้ในสิ่งนั้นอย่างนี้ ถ้าปัญญาเป็นใหญ่ ความเพียรปัญญาเป็นใหญ่รู้คุณรู้โทษรู้ประโยชน์ ก็ ฉันทะก็พอใจ พอใจแล้วก็มีความเพียรอย่างนี้ แต่ว่าปัญญาเป็นใหญ่ มีความเพียร จิตก็ต้องสนใจในที่นั้นก็ช่วยเหลืออยู่แต่ว่าปัญญาเป็นหัวหน้า เพราะฉะนั้นอิทธิบาทนี้ก็จะต้องเกิด ในไม่ใช่เกิดในจิตดวงเดียวกันทั้งสี่ เกิดกันแต่ละ ครั้งละคราวละดวงดวงไหนดวงไหนอันไหนเป็นอิทธิบาท ส่วนเหลืออีกสามก็เป็นผู้อุปการะช่วยเหลือ แล้วก็ ฝ่ายนี่พูดถึงอิทธิบาทสี่นะในโพธิปักขิยธรรมนะ แล้วก็ ฝ่าย อัสดาง อัสดางคิกมรรคคือมรรคแปด เมื่อเกิดกับตัวโลกียจิต ก็ได้ในจิตต่างๆกันใช่ไหมเพราะว่าอารมณ์ต่างกันนะ โลกียจิตเนี่ยการทำวิปัสสนานี่ต้องอาศัยนามรูป ทางหูบ้างทางตาบ้างทางจมูกบ้างทางลิ้นบ้าง ก็ทำวิปัสสนาได้ วิปัสสนาก็เกิดได้ทั้งนั้นแต่ว่าเกิดในอารมณ์ต่างๆกัน ในจิตเกิดในรูปารมณ์ก็อย่างหนึ่ง จิตก็อย่างหนึ่ง แล้วแต่ว่า จิตจะมีความรู้สึกยังไง ตกไปในความรู้สึกอย่างไหนนะ นี่ไม่ไม่ใช่ว่า เพราะโลกีนี่มีอารมณ์ต่างๆกันไม่เหมือนอย่างโลกุตระ เมื่อเข้าถึงโลกุตระคือแจ้งอริยสัจจะทำทั้งสี่แล้ว อันนั้นก็มีอารมณ์อันเดียวกันหมด มรรคทั้งแปดมีอารมณ์อันเดียวกัน เมื่อเข้าถึงมรรคผลนิพพานแล้วมรรคจิตก็มีนิพพานเป็นอารมณ์ เจตสิกมรรคแปดที่เป็นเจตสิกนั้นก็มีนิพพานเป็นอารมณ์ไปตามจิตเพราะจิตกับเจตสิกต้องมีอารมณ์อันเดียวกันแล้วก็เกิดร่วมกัน ดับร่วมกัน พร้อมๆกัน อาศัยวัตถุ ก็อันเดียวกัน เพราะงั้นอารมณ์ก็ต่างๆกันนะ เมื่อเกิดกับตัวโลกียจิตในจิตก็เกิดได้ในจิตต่างๆกัน คือพระโยคาพจร ถึงมิจฉาวาจา คือวจีทุจริตสี่ การเป็นอารมณ์พิจารณาเห็นโทษแล้วก็เว้นเสียในจิตตุบาทอันใด เฉพาะได้ซึ่งสัมมาวาจา ในจิตนั้น เช่นอย่างเราห้ามเว้นอีก มรรคแปดนั้นก็มีศีลสมาธิปัญญา ก็เว้น เว้นวจีทุจริตทั้งสี่ใช่ไหม เว้นวจีทุจริตทั้งสี่ ในขณะใดที่เราจะเว้น ขณะใดที่เราจะกล่าวไปและเราก็เว้นนะ นั่นก็เฉพาะ เฉพาะวจีทุจริต จิตนั่นที่จะเว้นวจีทุจริตก็อย่างหนึ่ง ก็ได้ซึ่งเฉพาะสัมมาวาจาในจิตนั้นจิตสัมมาวาจาก็เกิดขึ้นในจิตนั้น คือเว้นจากทุจริตทั้งสี่ประการ ไม่ใช่เว้นแต่มุสาอย่างเดียวนะ สัมมาวาจาในองค์มรรคเนี่ย สัมมาวาจาในองค์มรรคเนี่ยไม่ใช่เว้นแต่มุสาอย่างเดียว เว้นทั้งสี่เลย มุสาส่อเสียด หยาบคายเพ้อเจ้อ ต้องเว้นหมด ศีลในองค์มรรคต้องเว้นหมด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเจริญวิปัสสนาเนี่ยเราจะที่เดินพูดกับคนนั้นคุยกับคนนี้ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะวิปัสสนาก็ต้องมีสมาธิด้วยใช่ไหม ต้องมี การปฏิบัตินี้ต้องมีศีลมีสมาธิมีปัญญา ต้องมีด้วย เพราะงั้นคนทำสมาธิไปนั่งพูดกับคนแล้วทำสมาธิได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ ถ้าไม่ได้ ก็ต้องเว้นเพราะงั้น แต่ว่า ทำไปพร้อมกันทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา เว้นเท่านั้นไม่ใช่กล่าว สัมมาวาจาอีกอย่างหนึ่ง ต้องกล่าว สัมมาวาจานี่วิรตีสัมมาวาจาแล้วก็เว้นวจีทุจริตทั้งสี่ คาถาสัมมาวาจา คาถาสัมมาวาจานี่ ต้องกล่าวถึงจะเป็น ต้องกล่าวถ้าไม่กล่าวแล้วไม่เป็นไม่เป็นสัมมาวาจา คือจะต้องพูด คาถานี่ก็แปลว่ากล่าวอย่างนี้ไอ้ท่านพูดธรรมะเนี่ยเป็นสัมมาวาจา คาถาสัมมาวาจานี่ต้องพูดถึงจะเป็นสัมมาวาจา แต่ว่าในองค์มรรคนั้น เว้นเท่านั้น เว้นการ วจีทุจริตทั้งสี่เท่านั้นไม่ต้องกล่าวไม่ต้องพูด ก็เป็นสัมมาวาจาได้ สัมมาวาจานี่ วัดวิรตีสัมมาวาจาแปลว่าเว้นวจีทุจริตทั้งสี่ คาถาสัมมาวาจาก็กล่าวดีกล่าว
เว้นแล้วไม่พูดเลยใช่ไหมคะ
ไม่พูดเลย
ค่ะอ๋อ
อย่างน้อยเจ็ดวัน คนสติปัฏฐานนี่อย่างน้อยเจ็ดวันใช่ไหม หรือเจ็ดเดือนไม่เกินเจ็ดปี ทีนี้ ผู้หญิงเคยเว้นไหมไม่พูดเจ็ดวัน
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเห็นไหมคะ
ค่ะไม่เคย
นั่นเลยทีนี้เมื่อไม่เคยเลยก็ยังไม่เคยเดินมรรคเลย
แต่
คนที่ยังไม่เคยเว้นเลยนะยังไม่เคยเดินเลยมรรคแปด เพราะมรรคแปดต้องเว้นนี่
เออเคยเข้าที่วัดมหาธาตุค่ะ
นะ
ก็พูดนิดๆหน่อย
แต่วัดมหาธาตุเลย อารมณ์ไม่ใช่ นะ วัดมหาธาตุไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่วิปัสสนานะคะ
ๆอ๋อคือคุยเมื่อนะคะ
ปีหมายความไม่พูดถึงเจ็ดปี
ไม่เกินเจ็ดปีจะต้องได้ผลอย่างน้อยอนาคา ถ้ามากก็อรหันต์เลย
เจ็ดปีนี้ไม่พูดเลยเหรอ
อ่า ไม่ใช่ไม่พูดเฉยๆนะไม่พูดแล้วต้องปฏิบัติด้วยนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆทำเป็นใบ้ไม่พูดมีเหมือนกันอ่ะคนที่ปฏิบัติสมัยนี้ไม่พูดเลยค่ะ เป็นเคร่ง หาว่าฉันน่ะเคร่ง เพราะงั้นไม่พูดเลยแหมเคร่ง นั่นแหละไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าเคยถามภิกษุ ถามว่าคือว่าในที่นั้นน่ะเป็นที่กันดารเหลือเกินจตุปัจจัยฝืดเคืองเพราะเขาไม่นับถือเขาไม่นับถือศาสนาพุทธในที่นั้น เพราะงั้นน่ะพระภิกษุจะไปเนี่ยปัจจัยลำบากอาหารการกิน ทีนี้พอไปออกพรรษาแล้วก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ถามว่าไปที่ไหนก็บอกไปที่นั่นตำบลนั้นเป็นยังไงจตุปัจจัยฝืดเคืองไหมก็บอกไม่ฝืดเคืองเลยแหมบริบูรณ์สมบูรณ์ที่สุดเอ๊ะพระพุทธเจ้าก็เอะใจ แล้วถามว่าเธอไปปฏิบัติยังไง ก็บอกว่าไม่พูด ไปปฏิบัติไม่พูด ข้าก็ถามว่าใครสอน ใครสอนพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเลย เธอให้ดิ่งเหมือนกับคนใบ้งั้นใครถามอะไรก็ไม่พูด ไอ้คนก็เลื่อมใสใช่ไหมไอ้คนน่ะมันมันพอทำอะไรวิปลาสเขาแล้วมันเลื่อมใส ถ้าปกติแล้วมันไม่ค่อยเลื่อมใสหรอก มันถามว่าเป็นคนแปลกมันต้องเป็นคนพิเศษอะไรอะไรอย่างนี้ ไม่ตัดผมไม่หวีผมลุงลังอะไรไม่อาบน้ำขี้ใครเยอะอะไรเงี้ยเลื่อมใส หาว่าเคร่งนี่ขลังดีนี่อย่างนี้ พระเจ้าก็ถามว่าใครสอนเธอ ก็บอกว่าทำเอง ไม่ไม่มีใครสอน